ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Mirror นั่นเองค่ะ น่าจะ part ที่ 10 18อะ 10 18ว่ากูเข้าไปดูมา โอเค save ชิบหายแล้ว save ไหนวะ ตายห่า สีปะ อ่ะลอง เออ ถูก เอาล่ะ โอเค เราหนีน้องคนนั้นมาใช่ไหมแล้วกูขยับไม่ได้ละ มีใครอยู่ไหม มาสิ ขออภัยด้วยนะคะ เพราะตอนนี้กำลังเป็นหวัด เพราะว่าฝนตกนะ ลุยฝนมา ใครอ่ะ อย่ากลัวเลย มาเถอะ ฉันกำลังรอเธออยู่ เป็นลุงลุงจะลงไหม แล้วกูก็ไม่ลงนะ เสียงนั้นมันเหมือนเสียงฉันเลย แต่ถ้าไม่โดดมันก็ไปต่อไม่ได้อ่ะ อ่ะ ฉันไม่มีทางรู้ถ้าเกิดไม่ลอง ไป ปึ๊บ เอาว่ะ เอาว่ะ โอ้ แล้วให้กูลงเองด้วย มีลงไวๆไหม ลง เอ้ยแม่มึง ไม่เอา ขอโทษค่ะ ลงอีก ลงไปลง โอ้ยเวียนหัว เวียนหัว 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 โอ้ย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 ลง ไอ้ศาสตร์เอ้ย คือ เหี้ยอะไรก่อน โอ้ยยังดีที่มันตกลงมาแล้วมันเป็นน้ำไง แต่น่ากลัวอยู่นะฉากเนี่ย ให้กูเดิน อ๋อ ให้กูเดิน อ่ะวิ่งได้ วิ่งได้ วิ่งได้ก็วิ่ง วิ่ง มันคืออะไรอ่ะ เอ็นดูอ่ะ ฉันกลัว เออ ก็กลัวเหมือนกัน โคตรกลัวเลย โคตรน่ากลัวเลย ใช่ แต่ฉันไม่อยากอยู่นี่แล้ว เออ ใช่ ก็ต้องไปที่อื่นนะ ลุกสิลูก ไม่เป็นไร โอโอ โอนะ โอ ฉันไม่อยากจะลุกเลย เอ็นดูอ่ะ ไม่เป็นไร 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 อะไรอ่ะ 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 อ่านไม่ออก เอาจริงอ่านไม่ออก โอ้ you คืออะไรวะ You have no right to be here เหรอ ไม่รู้อ่ะ ออกไป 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 My gosh ฉันกลัว กูก็กลัว ฉันกลัว ไม่ หมายถึงว่ากูเนี่ยกลัว วิทำไมสีมันแปลกๆไป โอ๊ย โอ้ฮะ ฉันไม่ได้ร้องไห้ อ่านไม่ค่อยออกนะคะ เพราะว่าตัวหนังสือมันหวัดๆอ่ะ You never mean anything you do. You do? I do. But ก็คือเหมือนกับส่งจดหมายมาให้กำลังใจเราใช่ไหม เลต้า ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะทำยังไง นี่คือของใครอ่ะ โอ้ยอันนี้คือของฮาร์ปหรอ มันเป็นแบบแก่นตาปิดไว้อ่ะ โอ้จริงด้วยของฮาร์ปจริงด้วย เอ็นดู เธอพูดถูก เราต้องเดินหน้าต่อไปใช่แล้ว น้อง ไป เดินขึ้นไป แล้วก็ไปแทงซวกมัน มันหมายความว่ายังไงให้กู save เกม มันหมายความว่ายังไง โอเค ไฟห้า มันต้องวิ่งหนีใช่ไหม ใช่แน่ๆคืออะไรอ่ะ มัน อะใครอ่ะ มีเสียงคนเหรอ โอ้ มีคนอยู่ข้างในเหรอ เธอคือรีเซเต้เหรอ เจอรีเซเต้ไม่ ฉันไม่ใช่ ฉันมาหา ใครบางคน ฉันไม่ใช่รีเซเต้ รีเซเต้ อะไรอะ อะไรมี give อะไรสักอย่างหนึ่ง give me อะไร เอามาให้ฉัน It just as your as is my มันคือของฉัน อ๋อ กระจก กระจกพก ไม่เอา ไม่ให้ ให้ได้ไง ให้กูก็ตายดิ ไม่ เอามาให้ฉัน มันเป็นของฉัน เอามันมาให้ฉัน รีเซเต้ มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องจบเกมนี้ อะไรอ่ะ you are อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ฮะ อะไรอ่ะ ฮะ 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 แล้วคนที่ขังในกรงคือกลับเป็นเราแทน คืออะไรวะ เดินไม่ได้ด้วยมันเดินเอง ก็กลับเป็นตัวเองแล้ว ทุกคนไม่ต้องงงค่ะ เราก็งง ว่าจะ โอ๊ย กดผิด กดผิด ไอ้นี่คืออะไรอะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไอ้ โอ๊ย ไป รีเซเต้ เธออยู่นี่เหรอ ไม่อยู่ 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 ไม่มีใครอยู่ทั้งนั้น Z Z คือตัวไหนวะ Z Z คือตัวไหนวะ ไอ้เหี้ย Z คือตัวไหนวะ Z Z อ๋อ Z คือตัวนี้ <laughs> กูก็กด กูก็กด Z แล้วนะ อะไรคือ Z อะก็กด Z แล้วไม่ใช่หรอ หรือมันต้องกด Z แล้วต้องกดอย่างอื่นด้วย คืออะไรวะ กูงงกด Z Z ของกูมันก็ Z อันนี้นี่ โหลด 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 โอ้โห แล้วก็ต้องไปคุยกับนางรีสเต้ตรงนั้นใหม่ ไปหาละ ใครอะ ข้ามเลยแล้วกันนะ มันต้องกด Z ย้ำขนาดไหนวะ เมื่อกี้ก็คือกดแล้วกดอีกนะ หรือว่าต้องกดอีก ฟ้าร้องไอ้บ้าเอ้ย ถ้าเกมฉันหายนะ เนี่ยมันแปลกมากเลย มันเหมือนกับเราเป็นเขาแล้วเขาก็แบบเป็นเรา เอ๊ะ กูพูดไงดีวะ ไม่รู้อ่ะ ไม่ตกใจแล้วเว้ย มันไม่มี save ตรงนี้หรอวะ คือกูอยากได้ save อะ โอ้โห มือจะขาด มันดึงได้ไหม ดึงไม่ได้เหรอ กูไม่เลาะ กูบอกว่า กู โอ้โห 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 ขอโทษ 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 มาผิดที่ มาผิดที่ครับ มาผิดที่ครับ ไม่ แล้วหลังก็ ไม่ มาผิดที่ครับ พี่ โอ้ย กูตาย ช็อตนี้กูตาย โอ้โห คือวาร์ปบ่อยมากจนไม่รู้ว่าที่ไหนเป็นที่ไหนแล้วเนี่ย อะไรอะ เล่าเรื่องอีกละ เดี๋ยวก่อน ฉันยังไม่ได้เตรียมใจเลย เราอาจจะไม่ได้ขึ้นซับให้นะคะ ถ้าเราแปลผิดนี่ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ เพราะว่าไม่ว่างเลย เอาจริง เอาแปลให้เข้าใจนะ หลงทางอยู่ในทางเดิน ที่บริสุทธิ์ ความทะเยอทะยานนั้นยิ่งใหญ่ไม่ได้แพ้ใคร การดูถูกเหยียดหยาม ตาบอด เสียงเขาเรียกว่าอะไรแบบไม่ได้ยินจน แบบเกือบจะเบา เอ้ย เบาจนเกือบจะไม่ได้ยินหรือเปล่า ความโกรธและก็ความเศร้าโศกจับมือเธอไว้ ไม่เข้าใจ ฮะ คืออะไรอ่ะ หรือว่ามันต้องเอาสะท้อนเหรอ ใช่จริงด้วย ฮะ ฮะ อันนี้แปลไม่ได้นะคะ อันข้างบนแปลไม่ได้อะ Clade in Flame of Passion คืออะไรวะ สักอย่างหนึ่ง ความโลภ ความโลภเพื่อความสุข เนี่ยเหรอ ไม่ได้แฮะ ตายห่าแล้ว โอ้ my god กูถามจริงนะ กูกลับไปแปลก่อน <laughs> กูกลับไปแปลก่อนนะ ขอร้องล่ะ มันคืออะไรอ่ะ ทุกคนเราย้อนคลิปตัวเองกันตอนนั้นนะ ตอนนี้ก็ย้อนคลิปตัวเองเลย เกี่ยวกับความ น่า โอ้ย กูนี่ เท่าที่แปลมาน่าจะเกี่ยวกับแบบพวก ความโกรธไหม พวกความพยาบาทอะไรเงี้ย โอ๊ย อะไรอ่ะ ได้เป็นเศษกระจกสีแดงมานะคะ เราเก็บได้ไหม เก็บ ขอคืนนะ แล้วก็เอาวางตรงนี้อีกอันหนึ่งใช่ไหม พ็อกเก็ต เป็นรีเซเต้2คนเหรอ เราไปค้นได้ไหมอ่ะ หมายถึงว่าค้นดู รีเซเต้ โห ยากอีกละ ทิ้งไว้ ให้ไป ให้ไหลไปตามแม่น้ำที่ไม่คุ้นเคย ถูกฉีกขาดอย่างไร้ความปราณี ไม่เหลืออะไรเลยนอกจาก คำแปลมีความเศร้าโศก ความไม่แยแสเนาะ จริงๆอ่ะ เราคิดว่ามันคือแบบ มันอธิบายยากเหมือนกันนะ แต่เราคิดว่ามัน น่าจะเกี่ยวกับความเศร้าแล้วมั้ง โอ้โห นี่มันคือเดาการเดาถูกใช่ไหมการที่เราได้เศษแก้วมา เราต้องทำยังไงต่อ อ๋อ โอเค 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 ตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่เหรอ แล้วมันต้องเป็นตรงไหน ตรงนี้ ไม่ใช่ แล้วมันต้องเป็นตรงไหนวะ หรือว่าต้องเอาไปวางเพิ่ม ตรงนี้ เอ๊ะ มันต้อง ซ้ายขวา ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา ขวาหรือซ้าย ซ้ายหรือขวา ขวาหรือซ้าย มันก็ต้องเป็น ขวาป่ะวะ ใช่ไหม เราต้องให้มันหันไปทางขวา อันนี้ก็เก็บก่อน เก็บกระจกเราก่อน แล้วก็ให้ไอ้บูเนี่ยหันไปทาง ซ้าย อ๋อ โอเค เราก็เอากระจกเรามาส่องตรงนี้ โอ้ my god เก็บคืนก่อนได้ไหมขอร้องแล้วเดี๋ยวกู ฉันยัง โอ้โห เดี๋ยวมันโดนขโมย มันก็รีเซ็ตเตอร์อีกละ เหมือนรีเซ็ตเต้มีหลายคนเลยอะแบบเป็นคนหลายบุคลิกหรือเปล่า อะไรสักอย่างไหลลงจากผิวเหรอ ไหลแบบหยดออกจากผิว มันเจ็บ เจ็บแบบเหมือนกับแบบเจ็บแทบจะบ้าเลยอะไรประมาณนั้นมั้ง การครอบครอง กิเลส ความพยาบาท รวมอยู่ในตัวของหญิงสาวเงี้ยเหรอ โอ้ย กระจก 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 กูต้องไปไหน กูต้องไปไหน กู ต้องไปไหน กูต้องไปไหน ฮะ What หมาเห่าเหรอ ห้องห้องหมาเห่าหมาเห่าห้องห้องเอาว่ะ รีเซเต้เหรอ ตรงนั้นอะ แล้วก็มีรีเซเต้อีกคนนึง อ๋อ ดูซิใครมารีเซเต้ เธอกลัวอยู่เหรอฮะลิเซเต้ โอ้ยลากมาเลย อะไรคือ per sharp วะเดี๋ยวนะ กูจำคำแปลที่อะไรไม่ได้เลยตอนนี้ per sharp per บางทีเหรอ นี่น่ะเหรอ บางทีอะนะ ลิเซเต้ไม่ เหมือนน้องเลือดออกอยู่ตรงนั้นอะ โอ้ ลิเซเต้ได้โปรด ขอร้องล่ะ นะ อย่าเลย โอ้ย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  ไม่ แกฟังสิ ไม่ใช่ว่าเธอต้องการสิ่งนี้มาตลอดเหรอ ต้องการอะไรวะ ไม่มีอะไรที่เธอต้องละอายใจบ้างเลยเหรอ มันไม่มีความลับอีกต่อไป สิ่งที่เธอทำกับลิเซเต้ผู้น่าสงสารตอนนี้คืออะไรล่ะ อ่านของไม่ทันอีกละ เธอทำนิสัยไม่ดีอีกแล้วนะ โอ้ยน้องอยากได้ Pocket Mirror ของเรา เอามาให้ฉัน เอากระจกมา ไม่ฉันทำไม่ได้ เธอต้องการกระจกแหละสาวน้อย ฉันทำไม่ได้ เธอเอามาให้เราได้ไหม โอ้ย เธอเคยให้อะไรกับดิเซเต้ผู้น่าสงสารบ้างล่ะฮะ โอ้ทำไมเราต้องให้อ่ะฮะ ตอบมาสิ กระจก ดิเซเต้ไม่ มาเถอะดิเซเต้หิวแล้วนะ โมมานอกูไม่เป็นอาหารให้มึงแน่นอน ถอยถอยถอยไอ้หนูถอย เธอมีบางอย่าง เธอมีสิ่งที่ฉันต้องการ รู้แล้วว่าต้องการกระจกพกอะ ดังนั้นเธอก็ควรจะป้อนเธอนะ เอาสิ่งที่ฉันต้องการมา จริงๆมันสิ่งที่ให้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมทุกคนคิดว่าไง มันเป็นสิ่งที่ให้ไม่ได้นะ เพราะว่าแบบ มันก็เหมือนกับ ไม่รู้อ่ะ เราให้อย่างอื่นไปแล้วกันนะ หิว เอา candy cane ไปไอ้สัตว์ อะไรอ่ะ ฉันอยากจะช่วย ไม่ได้อยากจะทำร้าย ช่วยเหรอ เอ้า หายไปเลย ลิสเต้ โอ้ย แค่เพียงพริบตาเดียวเท่านั้น แล้วเธอก็หายไป หายไปกับ ติดลิขสิทธิ์ปะวะ แล้วกูต้องไปไหนต่อเนี่ย กูเนี่ย ไม่ใช่ลิสเต้ กูเนี่ย ออกเหรอ ไม่ใช่ที่เดิมอีกแล้วค่ะพัน โอ้โห ไม่อยากเดินไปไหนเลย เอ๊ะ อะไรวะ กูงงอ่ะ เข้า เชิญชวนให้ฉันเข้า ฉันก็เข้าไป อะไรอ่ะ โอ้ย welcome ขอบคุณค่ะที่ต้อนรับเป็นอย่างดี แต่วันหลังไม่ต้อง เอ๊ะ มันกลับด้านเหรอ ลิสเต้ ขอทำเหี้ยอะไร ไปขอมันทำไม ลิสเต้ ได้ยินฉันไหม อันนี้คือความชิบหาย วิ่ง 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 เอ๊ะ อ่ะ เดินไม่ได้อ่ะ ทำไมทุกห้องต้องมีรีเซเต้ ต้องมีจดหมายสักอันหนึ่งให้กูอ่านได้มะ ขออีกรอบได้ไหม เอ๊ะ ลิสเต้เดี๋ยว ขออีกรอบได้ไหม ลิสเต้เดี๋ยว กูตามอยู่ กูตามอยู่ เกิดอะไรขึ้น คือลิสเต้เป็นตัวตนแห่งการ เสพยาเหรอวะ ในคืนนั้น ในคืนที่เป็น กิจกรรมสักอย่างหนึ่ง ได้รับทุกอย่างแล้วก็สูญเสียทุกอย่าง เป็นเตียงนอนละ กูหลับก็ได้วันเนี้ย น่ากลัว น่ากลัว จุดหมายอีกละ ฉันเชื่อว่าการเสียสละของฉันจะเป็นประโยชน์กับคนที่ ฉันรัก เป็นคไดนะคะ เป็นคได จุดหมายละมา ฉันเปลี่ยน แลกเปลี่ยนกับ สิ่งที่รักที่สุดเงี้ยเหรอ คำสัญญาที่ภาค ไป ภาคอิสระของเธอไปเงี้ยเหรอ โอ้ ลูกๆที่รักของฉัน ฉันเสียใจกับการเสียสละของฉัน เนี่ยเหรอ ไม่ ดิสเต้ โอ้ย สวยจังฉากนี้ สวย สวยเพราะว่าเป็นสีม่วง วิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่งไม่ได้ละ ดิสเต้ เดี๋ยว โอ้ย อะไรอะโอ้ยสวยมากฉากสวย แต่อย่าตึ้งขึ้นมากูจะร้องไห้ขอร้อง เหมือนกับไปแลกเปลี่ยนคำสัญญากับปีศาจอะไรสักอย่างหนึ่งอะประมาณว่า เหมือนฉากในตอนเริ่มเกมเลย ที่เราคิดก็น่าจะประมาณว่า แม่เสียสละเพื่อลูกๆอะไรประมาณนั้นอะแบบยอมแลกตัวเองกับปีศาจเพื่อที่จะหนีลูกๆไว้อะซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกฉันแลกเปลี่ยนเธอ แลกเปลี่ยนชื่อเธอกับใครบางคนเหรอ เพื่อโอกาสแห่งความสุข ทำไมชื่อมันอัปมงคลเหรอ ทั้งหมดที่ฉันสามารถขอจากเธอในตอนนี้ได้คือการให้อภัย โอ้ย โหย Do not ever อย่าปล่อยมันไปอีกเข้าใจไหม โอ้ เนี่ยแหละฉากเริ่มเกมที่เราบอกเลย สวยมาก สวย งานอาร์ตสวย โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้ารีเมคมาจะสวยขนาดไหน สวยมาก อีแม่ใจจะแตก ทำไมอะชื่อมันไม่อัปมงชื่อมันอัปมงคลเหรอถึงแบบ ต้องไปแลกเปลี่ยนชื่อกับใครสักคนหนึ่ง กูไม่เข้าใจที่สุดเลย นี่ดูได้แล้วใช่ไหม ก็เราขอจบ part ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะสำหรับ part นี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ